สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Ride to Me ขี่รถเล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา ไล่น็อตทองนะครับ ก็คือน็อตเดิมมันอะมัน ดูเรียบๆไปนะครับ เราก็อยากจะให้รถเรามีมิติมีสีสันนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่น็อตทองให้ดู แล้วก็อันนี้ เป็นเครื่องมือนะครับที่ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ บางร้านก็ถ้าใส่โค้ดไปแล้วก็เหลือร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยนะครับ ยังไงแนะนำ เพื่อนๆมีติดบ้านไว้ก็ได้นะครับ ติดรถไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ไอเครื่องมือชุดนี้นะครับ มัน ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ซื้อติดรถไว้เก็บไว้ใต้เบาะก็ได้นะครับ เพราะมัน มันถอดได้เยอะนะครับ มันเผื่อเราเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ แล้วก็ ใช้พวกชุดเนี้ย คือกล่องเนี้ยก็ถอดได้หมดแล้ว ยกเว้นที่ว่า จะเอาไปทำเป็นแบบ ถอดเครื่องถอดอะไรพวกนั้นนะครับ อันนั้นก็ไม่ได้นะครับ มันมัน เบอร์มันไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันแบบไวๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าน็อตทองนะครับ อันนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ย ซื้อมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อใครสนใจก็ คลิกเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนน็อตไอกระปุกน้ำมันดิสเบรกนะครับ อันนี้ต้องระวังกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะเพราะว่า ต้องจอดรถตั้งขาตั้งคู่นะครับ แล้วก็ ไขมันออกมาระวังอย่าให้น้ำมัน คืออย่าให้ฝามันเปิดนะครับ แล้วก็อย่าให้น้ำมันมันกระเด็นลงมาโดนชุดสีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นรอยด่างนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องขันให้แน่นหน่อยนะครับ เอาให้ตึงมือหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว น้ำมันเบรกมันซึมออกมาได้นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวประกับเบรกนะครับ เบรกหน้ากับเบรกหลังนะครับ ตัวนี้มันจะมันแน่นนะครับ อาจจะต้องใช้สองมือนะครับ ออกแรงมากหน่อย ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็คงไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่เปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ครบทั้งคันนะครับ เปลี่ยนไปแค่ จุดสำคัญสำคัญนะครับ เพื่อนๆก็รับชมกันครับว่ามันดูมีมิติมีสีสันมากขึ้นนะครับ มันมันไม่ได้เรียบๆเกินไปครับ แต่มันก็ไม่ได้ดูแว้นเกินไปนะครับ ยังไงก็ ฝาก กด ซับสไครบ์ ช่องไว้ด้วยนะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยววันหลังผม เปลี่ยนอะไรอะไรหรือมีอะไรก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ